ครับผมสวัสดีครับ วันอังคารที่ สิบแปด พฤษภาคม ก็ขอบคุณพระเจ้า เราอยู่ในพระธรรม สุภาษิตบทที่ สิบสาม ข้อที่ ยี่สิบ ครับ พระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบสาม ข้อที่ ยี่สิบ บอกว่า คนที่เดินกับคนมีปัญญา ก็จะกลายเป็นคนมีปัญญา แต่เพื่อนของคนโง่จะถูกทำลาย สุภาษิตบทที่ สิบสาม ข้อที่ ยี่สิบ คนที่เดิน ในเวอร์ชัน King James นะคนที่เดินกับคนมีปัญญา ก็จะกลายเป็นคนมีปัญญา ใน เอ็น ไอ วี ก็จะบอกคนที่เดินกับปราชญ์ ก็กลายเป็นคนฉลาด แต่เพื่อนฝูงของคนโง่จะรับภยันตราย ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าปรารถนาให้เราใช้เวลาร่วมกันกับพระองค์ พระเจ้าหัวใจของพระเจ้า ความปรารถนาของพระเจ้า พระเจ้าปรารถนาให้เรานั้นได้ใช้เวลาร่วมกันกับพระองค์ ได้ยินไหมครับ ฮัลโหล ได้ยินชัดนะ ชัดหรือยังครับ ชัดหรือยังครับ ได้ไหมผมจ่อไอ้ที่ปาก น่าจะเป็นปัญหาเรื่องไมโครโฟน พี่ยีกับที่รักได้ยินชัดไหม ตอบด้วยครับ โอเค ขอบคุณมากครับ เอ่อ เราอยู่ในเริ่มใหม่แล้วกันเนาะ เราอยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบสาม ข้อที่ ยี่สิบ บอกว่าคนที่เดินกับคนมีปัญญาก็จะกลายเป็นคนมีปัญญา แต่เพื่อนของคนโง่จะถูกทำลาย ผมชอบความคิดนี้ เดินกับคนมีปัญญาจะกลายเป็นคนมีปัญญา ความคิดก็คือแบบพระเจ้า พระเจ้าปรารถนาให้ ให้เราใช้เวลาร่วมกับพระองค์ ตกลงนะ เรา เราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ใช้เวลากับพระเจ้า เราเคยพูดหลายต่อหลายรอบมากว่าเราใช้เวลากับอะไรเราก็จะเป็นเหมือนสิ่งนั้น เออพี่ตุ้มอยู่ด้วย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่ตุ้ม <laughs> เราถูกสร้างมาเพื่อใช้เวลากับพระเจ้า เราใช้เวลากับอะไรเราจะเป็นเหมือนสิ่งนั้น ขอบคุณพระเจ้า เรามีความสัมพันธ์กับอะไรเราก็จะเหมือนสิ่งนั้น พระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบสาม ข้อที่ ยี่สิบ เป็น เมื่อเมื่อเช้าผมนั่งอ่านข้อพี่เขาเรียกว่าผมขอบคุณพระเจ้ามากเลย เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยหนุนใจมากเลย เป็นเหมือนหลักการหนึ่งในการดำเนินชีวิตคริสเตียนอย่างมากเลย คนที่เดินกับคนมีปัญญาจะกลายเป็นคนมีปัญญา ว้าว พระเจ้า คนที่เดินกับคนมีปัญญาจะกลายเป็นคนมีปัญญา หมายความว่าไง พระเจ้ามีปัญญาครับ โอเค พระเจ้ามีปัญญา พระองค์มีความคิด พระองค์มีสติปัญญาที่สูงกว่า และก็ดีกว่าเรา มีคุณภาพที่ดีกว่าเรา ความคิดของพระเจ้าสติปัญญาของพระองค์สูงกว่าและดีกว่าเรา และพระองค์บอกว่าเดินกับเรา เดินกับเรา พระเจ้า พระเจ้าท้าทายให้เรานั้นมีความสัมพันธ์กับพระองค์ ชักชวนให้เรานั้นเดินกับพระองค์ เดินกับพระเจ้าผู้มีปัญญา ทำให้เราได้รับปัญญาจากพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าเนาะ <laughs> แค่เดินกับพระเจ้าผู้มีปัญญา มันทำให้เราได้รับปัญญาจากพระองค์ พระเจ้าเรียกเราให้เดินกับพระองค์ และเดินกับผู้มีปัญญา จะทำให้เรากลายเป็นคนที่มีปัญญา ปัญญาตามแบบอย่างของพระเจ้า มันไม่ได้เกิดขึ้น ในตำราเรียน เข้าใจไหมว่าสติปัญญาตามแบบอย่างของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า มันไม่ได้ มันไม่ได้อยู่ในห้องเรียน มันไม่ได้อยู่ในตำราเรียน และมันไม่ได้อยู่ในการแบบ เขาเรียกอะไร เหมือน ถ้า ถ้าเป็นชาวโลกทั่วไปก็จะเป็นเหมือนกับสายสามัญกับสายอาชีพ <laughs> ไม่ สติปัญญาของพระเจ้าไม่ได้อยู่ในสายสามัญ สติปัญญาของพระเจ้าไม่ได้อยู่สายอาชีพ สติปัญญาของพระเจ้าอยู่ที่ การที่เราเดินกับพระองค์ เดินกับพระองค์ ปัญญาของพระเจ้าอยู่ในเราเมื่อเราเดินกับพระองค์ การเดิน การเดินคือการใช้เวลาร่วมกันครับ อืม พระเจ้ามองหาเวลาที่จะใช้ร่วมกันกับเรา ขอบคุณพระเจ้า เราอยากอยู่ในที่ที่ได้ยินเสียงของพระเจ้า อยู่ที่ที่มีการสามัคคีธรรม อยู่ที่มีคนที่แบบมีพูดเรื่องราวของพระเจ้าให้เราได้ยิน ในขณะที่เราใช้เวลาร่วมกัน พระเจ้าให้สติปัญญากับเรา พระเจ้ามองหาเวลาร่วมกันกับเรา และเพียงแค่เราได้ใช้เวลาหรือเดินกันกับพระเจ้า เราได้รับปัญญาจากพระองค์ อืม และปัญญาที่มาจากพระเจ้าอะครับ มันเป็นสมบัติ มันเป็นสมบัติที่มีค่าอย่างมาก ในการใช้ชีวิตคริสเตียนบนโลกนี้ สิ่งที่จำเป็นหรือสิ่งที่เราต้องการ คือสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า มากกว่าทรัพย์สมบัติ เพราะว่าต่อให้เราได้ทรัพย์สมบัติมามากมาย แต่เราขาดสติปัญญา สมบัติที่เรามีมันก็กลายเป็นปัญหา ถูกไหม คือแบบต่อให้เรามีทรัพย์สมบัติมากมายแต่เราขาดสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าไอ้สิ่งที่เรามีกลายเป็นปัญหาใหญ่แล้ว เออเป็นอะไรที่ทรมานอย่างมาก ใช้เวลากับอะไร ก็จะกลายเป็นแบบนั้น เดินกับผู้มีปัญญาจะกลายเป็นคนมีปัญญา พระเจ้าเรียกให้เราเดินกับพระองค์ ใช้เวลากับพระองค์และเราจะได้รับปัญญาตามแบบอย่างของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา ในทางตรงกันข้าม นะพระธรรมสุภาษิตบอกไว้ ในทางตรงข้ามในขณะเดียวกันพระคัมภีร์บอกว่าเพื่อนของคนโง่จะถูกทำลาย เดินกับพระเจ้าเดินกับพระเจ้าผู้มีปัญญาได้รับปัญญาเป็นเพื่อนกับคนโง่เขลาเราจะถูกทำลาย ใช้เวลากับสิ่งที่ได้ไม่ได้มาจากพระเจ้า เห็นไหม เราไปใช้เวลากับบางสิ่งที่ไม่ได้มาจากพระเจ้า เพื่อนของคนโง่ เราจะถูกทำลาย หมายความว่าไงความคิด ความคิดของเราจะถูกทำลาย จิตใจหรืออารมณ์ของเราจะถูกทำลายเมื่อเวลาที่เราใช้เวลากับบางสิ่งที่ไม่ได้มาจากพระเจ้า หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างก็จะถูกทำลาย เมื่อเราสารวน อยู่กับบางสิ่ง ที่ไม่ได้มาจากพระเจ้า ว้าวพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ การได้ใช้เวลากับพระเจ้ามันคือพระคุณมันคือความรักมันคือความเมตตา พระเจ้า พระเจ้ารอเราที่เราจะได้เดินไปกับพระองค์ ใช้เวลาร่วมกันกับพระองค์ สามัคคีธรรมกับพระองค์ในทุกๆวัน ผ่านทุกๆเหตุการณ์ไปพร้อมกันกับพระองค์และในขณะที่เราเดินไปด้วยกันกับพระองค์เดินกับผู้มีปัญญา พระเจ้าให้ปัญญากับเรา อยู่กับปัญญาเดินกับปัญญาแล้วเราจะถูกทำให้เป็นผู้มีสติปัญญาและนั่นคือสิ่งสำคัญอย่างมากในการใช้ชีวิตคริสเตียนบนโลกใบนี้ ขอบคุณพระเจ้าเราต้องการสติปัญญาที่มาจากพระองค์ในการดำเนินชีวิตจริงๆเดินกับพระเจ้าครับ พระเจ้ารักคุณครับ เอเมน